ນີ້ ເປັນຄາດໝາຍເນາະ ແກ່ປາຊິວໄດ້ ປາດຸກ ໂຕໃຫຍ່ເຕີບໄດ້ນີ້ນະ. ປາຄໍ່ໃຫຍ່ອັນນີ້ນະ. ໂອ້ ໂອ້ ເຫຼືອງອອງຕ້ອງ ປາດຸກທຳມະຊາດໄດ໋ນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນປາດຸກພັນໄດ໋ນີ້. ໂອ້ ຫຼາຍຢູ່ເດ້ນີ້ນະ. ໂອ້ ຫຼາຍໆ ໂອ້ ຫຼາຍ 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 ຫຼາຍກວ່າເມື່ອກີ້ນີ້.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ນີ້
ໂອ້ 2 ບາດ.
ໂອ້ ເຕັມ ກ້ອຍເຕັມຊາມໜຶ່ງພຸ້ນແລ້ວນີ້. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ຈອນນີ້ໄດ້ມີໂອກາດອອກມາຫຼິ້ນເຮືອນອ້າຍເນາະ, ເຮືອນອ້າຍຢູ່ເມືອງບໍລິຄັນ ແລະ ມື້ນີ້ຈອນນີ້ຊິພາທຸກຄົນມາແກ່ດ່າງເນາະ, ແກ່ດ່າງເອົາປາຊິວ ວ່າຊິເອົາປາຊິວໄປເຮັດກ້ອຍ. ນີ້ເປັນຕາຊິມີຢູ່ໄດ໋ເນາະ ເພາະວ່າແນມໄປນີ້ເຫັນປາບອນບຸບບິບບຸບບິບບຸບບິບຢູ່ເນາະ. ຊິເປັນແນວໃດເນາະ ມາຕິดตາມລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິໝານບໍ່ ມື້ນີ້ຊິໄດ້ກິນຍ້ອນຢູ່ບໍ່. <laughs> ມາ ຕາມມາເລີຍທຸກຄົນ ດຽວຊິພາໄປແກ່ດ່າງ. ຄືໜອງນີ້ເປັນໜອງສະເດ້ ບໍ່ແມ່ນໜອງທຳມະຊາດ ແຕ່ວ່າປາກໍມີຢູ່ແຫຼະ. ມັນໜ້າຈະເປັນບ່ອນທີ່ນ້ຳຖ້ວມ ປາມັນລະເຂົ້າມາ ເພາະວ່າຄັນນ້ຳບໍ່ຖ້ວມ ປາຊິວມັນໜ້າຈະບໍ່ມີເນາະ ຖ້າວ່າປາເປັນໜອງປາລ້ຽງ.
ເລິກບໍ່ຮອດຢູ່ນີ້.
ເອົາໄປລ້າງໄປຫຍັງເທື່ອກ່ອນບໍ່?
ນ້ຳນີ້ບໍ່ຫວານ.
ນ້ຳນີ້ວ່າຈຶ່ງແຊບ. <laughs> ນີ້ອຸປະກອນຂອງເຮົາ ດ່າງຕົວນີ້ໄດ້ກິນປາຍ້ອນຫຼາຍເທື່ອລະໄດ໋ນີ້ ປານ້ອຍປາໃຫຍ່ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ກໍໄດ້ກິນຍ້ອນລະໄດ໋ນີ້ນະ ໄປແກ່ນະ ແຕ່ວ່າແກ່ນຳໜອງສະ.
ໜອງທຳມະຊາດ.
มาเบิ้งมาเบิ้ง
นี่ปลาโคกได้
โอ้ได้ครับปลาข้อพะนะ แก้ปลาซิวได้ครับปลาข้อปะเนี่ย
นี่ปลาโคเสร็จละปลาโค เอาจับ จับก้นพุ่นนะ เห็นนะจับก้น ถงนะฮ้อนเอาขี้ตมออกกัน
ฮ้อนวะ โอ้ปลาดุก ได้ปลาดุกได้ปลาดุก
ปลาดุกว่าหรือปลาโค นี่ เชี่ยชอบเพิ่งเชี่ยกัน ปลาเยื่น
เอาปลาดุกไปป่นน้ำได้นี่นะ
นี่ เห็นบอก
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มา เก็บเอาบะ นี่
นี่ เกินคาดหมายเนาะ แก้ปลาซิวได้ครับปลาดุกโอ้ตัว ใหญ่เติบได้นี่นะ <laughs> ปลาคอใหญ่อันนี้นะ โอ้ดิโอ้เหลืองต้อง ปลาดุกธรรมชาติได้นี่นะบ่ได้มันปลาดุกพันธุ์ได้นี่ โอ้บะติดมือแล้วนี่นะ
นี่เห็น แก้ซา นี่ตัวนี้บ่แม่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวปลา เสียม สิหักเงียงก่อนกระโบ
โอ้ยมันดีเนาะ นี่ปลาเข่งอะไรครับ
คันแก้ซาให้สิได้
ซิดหน่อยนึงบ่เจ็บปันเด้อ โอ้กุ้งก็มี โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ได้ แค่จาก5 บาทนี่ก็พอกินได้นี่ อันนี้ก็ก้อยวะนี่ ตัวใหญ่โพดบ่
ก้อนเลยนี่ก้อยซะเนาะ
ปลาไปเลย
ปลาขาวแหละ นี่
นี่ก็ก้อยซะ เก็บเอาแต่ปลาซิวระยะเนาะ
เอาลงมาเก็บน้ำพี่กันพอกไว้ที่ ตัวเรื่องเขาบ่เอาหนา เก็บขึ้นน้ำจังไรอ่ะกันได้อยู่ห่มเลย เก็บขึ้นลงไว้แกมนี้มันกะนั่นแหละ เอา
เก็บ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  เป็นเฮาคือบ่ไฟขี้เหงื่อออกก่อนวะ
กับไฟ
นี่
สั้นๆแล้วก็เจ็บใจเอาไปยาก
โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
หลายแล้วเฮาบ่ได้ทุ่งเข้าโหมเข้าซื่อๆมัน สะนี่
แต่ว่ามัน กระแจกกระจาย
เสือคุณ ເກັບໃສ່ນ້ຳກ່ອນ ໃຫ້ມັນ คายขี้ตมก่อน
โอ้ปลา ขะแยงปลาขะแยง อันนี้ปิ้งอันนี้สุดยอดเลย
ให้มันคายขี้ตมก่อนเราจึงค่อยเก็บกิน
นี่เราถือว่าเป็นมื้อวันรวมญาติกับว่าแม่น ครอบครัวมา เกือบว่าครบทุกคนเนาะยังอายผู้หนึงอยู่เวียงบ่ได้มา
เราไปวังเวียง
เออเราไปเที่ยววังเวียง ไอ้ตัวน้อยเพิ่นไปวังเวียงก็ นกติละ
บัดหาฟังเจอฝั่งหัวมิด ผีโลกอ่ะ <laughs> ตั้งเจอฝั่งละมิด
เขาบอกกับตัวกระปาดมันมาเลย สุรัก สุรักตากูบอกนะ
นั่นบ่โขเนาะ <laughs>
<laughs>
เอาทิ้มลงน้ำที่เนี่ย มันมีปลาอยู่หั่นมันจะ
บาทหนึ่ง ได้บาทหนึ่งหลายเติบละเบิ่งเอาให้เพิ่นเบิ่งดูค่ะโอ้ย นี่ เกือบพอกินแล้วได้นี่หาแค่บาทเดียว ได้ทั้งปลาดุกปลาขะแยงปลาเสื่อม เดี๋ยว ลงวันนี้สิเอาปลาฝาเห็นนะอยู่นอกนั้นมี ปลาฝาเพิ่นว่านะ <laughs> ปลาฝาประมาณ2 โลพุ่นแหละเพิ่นว่า ปลาฝาที่อันมันโตคือเต้าหั่นนะ <laughs> โตคล้ายๆเต้า
มีบ่ มีตัวหนึง ตัวอีพ่อเป็นแก่เอาเหอะ
อีพ่อเอาปลาฝากให้ได้เด้อ <laughs>
อีพ่อว่า ปอง ค่า กินอยู่ ไอ้ไข่บอกบ่เอาไปค่ากินเลยที่เราอีพ่อ
ได้ปลาฝาแล้วก็
นี่มาจับเอาอัน บอกป๊อปปี้ลงมาเห่าอยู่ตลอด
ปลาฝานะ
แล้วมันเห่าพี่เนอะ
โอ้หลายอยู่ได้นี่นะโอ้หลายๆ โอ้หลาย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 ก็เมื่อกี้ที่ เพราะว่าเท่านี้กับแก้ไก่ก็เมื่อกี้นี่เด้อเมื่อกี้นี่บ่ได้แก้ไก่ตัวนี้ อันนี้แก้จนอ้อมนอก ฮอนฮอนกันละฮอนที่ตมออกก่อน เดี๋ยวเราบอกแต่ว่าขี้เหงื่อเต็มถุง
นะ
แก้ไปหุ้มพุ่นบอกซ่อมอยู่หุ้มพุ่นบอกฮอนนะ รวมอยู่ก็ส่งซ่อมแล้วไปทุบไปหุ้มพุ่น
<laughs>
ไปแบบเนียนเลย
เอาออกพูดดีกว่า เอาจับ จับนี่มาใส่
ເພິ່ນຂາຍຂີ້ເຫຍື້ອຖິ້ມກ່ອນ ດຽວຊິເອົາໄປໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ພຸ້ນບ່ອນຮົ່ມ. ມາເບິ່ງນີ້ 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 ຊ້ຳຊິເກັບພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໄດ້ກ້ອຍ ໄດ້ກ້ອຍໃຫຍ່ໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະມື້ນີ້ນະ.
ໄດ້ຫຼາຍ
ພຸ້ນນະ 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 ວ້າ <laughs> ວ້າ ວ້າ ວ່າຊັ້ນ. ຢູ່ໝໍ້ເພິ່ນແດ່ເດີ. ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງບາດກ້ອຍ. ຫອມລາບກໍມີເດ້ເນາະ. ຫອມລາບກໍປູກເອງ ຫອມກໍປູກເອງ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ງໍຕະຫຼາດເດີ ຢູ່ພີ້ເດີ.
ບໍ່ຄືຢູ່ວຽງເນາະ.
ເອີ ວຽງນະ ໃບຂີ້ຫູດໃບໜຶ່ງກໍໄດ້ຊື້ເດ້.
ຫາເงิນມາໄດ້ເລີຍ.
ໃບຂີ້ຫູດກໍມີ.
ເອີ ຫົວສີໄຄຕົ້ນໜຶ່ງກໍໄດ້ຊື້. ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງ.
ເອີ ຢູ່ບຸນນັ້ນ ປູກໃສ່ກະເຈາະດອກໄມ້ຮະ. ບໍ່ມີກະເຈາະດອກໄມ້ຫວາ?
ກໍມີ ກໍປູກດອກໄມ້ ບໍ່ໄດ້ປູກ.
ປູກຜັກຫອມບົວຢູ່ຫັ້ນ ໄດ້ເກັບກິນສອງເທື່ອນີ້ແຫຼະ.
ມັນບໍ່ງາມກໍ ມັນກະເຈາະ ກະເຈາະນ້ອຍໆ.
ຕາຍແຫຼະ.
ເອີ ກະຊອກຝຸ່ນຊອກຫຍັງຫົດນ້ຳມັນກໍ
ຝຸ່ນກໍໄດ້ຊື້ກໍ
ກໍຊື້ໜ້ອຍດຽວ.
ເອີ ຊື້ຜັກເອົາຊະ.
ໄປຊື້ໄອ້ຊື້ຝຸ່ນ ກໍເອົາເສື້ອຖົງໄປເອົາຢູ່ບ່ອນຫັ້ນບ່ອນນີ້ ຄອກງົວຄອກເງຍກໍຈະເອົາ.
ບໍ່ມີ <laughs> ຄອກງົວເພິ່ນຢູ່ວຽງ.
ແຖວເຮືອນຕູ້ນ້ອຍພີ້ກໍເອົາຂີ້ເປັດ.
ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງເຮົາ ເພິ່ນກໍເອົາໄວ້ຂາຍເຮີສວນເພິ່ນກໍ <laughs> ແຖວອັນນັ້ນກໍ
ເອົາມາເລໄດ້ປະ?
ເອົາເມືອແຕ່ພີ້ນະ.
ແລ້ວບໍ່ລະ ຄອກງົວເຮົາເດ້.
ແຕ່ປາກຊັນພີ້ລະ.
ຕຳຫຼວດລັດລົດແລ້ວຖາມວ່າ
ລົງທຶນເນາະ ລົງທຶນແກ່ຂີ້ງົວແຕ່ປາກຊັນໄປປູກຜັກ.
ຄັນຕຳຫຼວດລັດລົດຖາມແລ້ວວ່າແມ່ນຫຍັງ ຖົງຫຍັງນີ້ ຖົງຂີ້ງົວ ກໍວ່າຊີ້.
ຍ້າຍມາປູກຢູ່ປາກຊັນພີ້ເອົາຊະ ສະບາຍກວ່າ.
ພໍປູກພໍແຕ່ກິນ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ດຽວໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້.
ຕົ້ມຖ້າ
ໂອ້ 2 ບາດ ເບິ່ງ
ໂອ້ຍ ເຕັມ ເບິ່ງດູ ກ້ອຍເຕັມຊາມໜຶ່ງພຸ້ນແລ້ວນີ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ຜັກຊື້ຫອມ.
ເກີບອີພໍ່ນະ.
ເອົາ ຜິດເກີບ ເກີບເຮົາຊະ ຢູ່ພີ້ເນາະ. ເກີບເຜືອກະສຸກໄປໂລດ.
ປິດຄລິບເລີຍແມ່.
ຮະ?
ປິດຄລິບເລີຍ.
ໂອ້ຍ ປິດຈັ່ງໃດ ຖ້າກິນໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງກ່ອນຈ້ະ. ເນາະ ດຽວເຮົາຊິເອົາໄປຊ້ອມແລ້ວກະລ້າງດີໆ ແລ້ວກະຊິເຮັດກ້ອຍກິນແຊບໆ ມື້ນີ້ນະ.
ໄປເບິ່ງກັນ.
ນີ້ກຳລັງເດັດ ກຳລັງຊ້ອມເນາະ. ເອີ ກຸ້ງໄດ້ແມ່ແຍກໄປໄວ້ໃສ? ເອີເນາະ ເອົາວ່າ ເອີ ເອົາປາຊິວກ່ອນເນາະ ເອົາປາຊິວກ້ອຍກ່ອນ.
ຍັງພັນແຍກກໍ
ມາໄດ້ກິນກ້ອຍປາສຸດຍອດເລີຍເນາະ.
ປາ ອັນ
ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້ມາດູຫຼາຍໄດ້ ຍັງບໍ່ພາໄດ້ກິນຈັກເທື່ອ.
ຕົວກຸ້ງຫັ້ນຖ້າເບິ່ງກ່ອນ ຄັນມັນພໍກ້ອຍຈຶ່ງກ້ອຍ ຄັນບໍ່ພໍແລ້ວກະຢ່າ.
ມັກລາບ
ຫຼັກໆ ແມ່ເຮັດຈັ່ງໃດຫັ້ນ ເດັດຫົວລະບີບທ້ອງມັນອອກພ້ອມຊິຫວາ?
ແລ້ວກະຄັນ
ເອີ
ຄັນກິດ ຄັນ
ເດັດຫົວມາແລ້ວກະບີບອັນໄສ້ມັນອອກເລີຍເນາະ.
ບີບຂີ້ມັນອອກ.
ແມ່ກະບີບພ້ອມ.
ນີ້ ໂອ້ ບີບຂີ້ບີບຫົວມັນອອກແລ້ວ ຄືເປັນງາມໄປແຕ່ກິນໄດ້ບັດນີ້. <laughs> ອັນນັ້ນຖ້າເພິ່ນຊ້ອມແລ້ວຈັ່ງນັ້ນກະເພິ່ນກະຊິຊາວ ແລ້ວຈັກໜ້ອຍຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງ. <laughs> ຂອງດີ ຫອຍເຊີຣີຈີ່ແກ້ມເຫຼົ້າຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຊິຕົ້ມສົ້ມເນາະ ດຽວໄປເອົາໃບມະຂາມມາແລ້ວກະຊິມາຕົ້ມສົ້ມເຮັດແຈ່ວຈ້ຳຄັກໆ ກິນກັບກ້ອຍປາອີກ ປ້າ ຕຳບັກຫຸ່ງ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນອີກ.
ເອົ້າ ແມ່ນວ່າຮອດພຸ້ນຫວາ? ໂອ້ຍ ໂວຍຊ້ຳບັດນີ້.
ອາຫານມື້ນີ້ເນາະ ມີແຕ່ເມນູແຈ່ມໆ ດຽວຄ່ອຍຊິໄປເກັບຜັກກ່ອນບາດນີ້ ເກັບຜັກຫອມເນາະ ເພື່ອເພິ່ນຊ້ອມແລ້ວ ແລ້ວກະພໍດີເຮັດກ້ອຍກິນ.
ອັນຄືແຕ່
ແໝ ຕອນນີ້ກະຮອດຂັ້ນຕອນການຊາວແລ້ວເນາະ ຄັ້ນສົ້ມເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ຊາວເທື່ອ ຄັ້ນສົ້ມໃຫ້ແບບ ອັນນ້ຳ ຄັ້ນສົ້ມເອົານ້ຳຄາວນ້ຳຫຍັງມັນອອກເນາະ ແລ້ວອັນນີ້ເອົາໄປເອາະຕິແມ່ນບໍ່? ນີ້ ເອົານ້ຳນີ້ມາເອາະ ແລ້ວກໍເອົາມາຊາວໃສ່ອີກບາດໜຶ່ງ.
ນີ້ມັນຢູ່ໃນກ່ອງ ມັນເປັນສີນະ.
ໂອ້ ສີເປັນຕາແຊບ ບໍ່ສີເປັນຕາແຊບແລ້ວ ແຊບແທ້ນີ້ແຫຼະນີ້. ຫອມກະເກັບມາສົດໆ ຈາກໜອງ ຈາກສວນເລີຍເນາະ. ປາກະເອົາມາສົດໆ ຈາກໜອງເມື່ອກີ້ນີ້. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ແນວສົດໆ.
ຊິເມືອມື້ແລງແກ່ເອົາຈັກບາດສອງບາດ ເມືອເຮັດອີກກິນ.
ພໍເພິ່ນຍັງຊິແກ່ເມືອກິນຢູ່ເຮືອນອີກ ກິນຢູ່ນີ້ຍັງບໍ່ພໍ. <laughs> ເພິ່ນຊິລັກແກ່ເອົາອັນປາຝາໄອ້ໄຂ່ບໍ?
ໄຂ່ບໍ່ຊິເຫັນມັນ.
ຊິອອກມາໃຫ້ເພິ່ນເຫັນໄດ້ລະບໍ່?
ໂອ້ ຫຼາຍຢູ່ເດ້ນີ້ນະ ເບິ່ງຄືອັນຕອນແນວນີ້ຄືບໍ່ຫຼາຍ ໃສ່ຫອມໃສ່ຜັກໄປອີກນີ້ ໄດ້ສອງຖາດພຸ້ນແລ້ວນີ້ນະ ກິນນີ້.
ໄປເບິ່ງຄົນຫຼາຍໆພຸ້ນ.
ນີ້ຫອມເປັນໝາກນາວ ຫົວສີໄຄ ຫຍັງເຮົາກຽມໄວ້ເບິດແລ້ວເນາະ. ແລະອັນນີ້ຂອງແຖມ ເກ່ຍປາໄດ້ກຸ້ງ ອັນນີ້ກະຊິກ້ອຍຄືກັນ ອັນນີ້ກະໄດ້ກ້ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາທາງນີ້ ທາງນີ້ ທາງນີ້ກະຕົ້ມຫອຍອີກ. ມີແຕ່ເມນູທຳມະຊາດພື້ນບ້ານ.
ຫອຍຈັກປູຈັກປາຊິວເນາະ.
ຫອຍກະອ້າຍໄຂ່ເພິ່ນໄປການຂຽດເນາະ ບໍ່ໄດ້ຂຽດແລ້ວເອົາຫອຍມາພຸ້ນນະ.
ຝົນຕົກມື້ເສົາບໍ່ໄດ້.
ອັນຕົວຂຽດຫັ້ນປີ້ງມື້ເຊົ້າໃນສອງ
ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຄອບຄົວຈອນນີ້ເນາະ ອັນນູ້ນເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນແມ່ ອັນນີ້ເປັນເອື້ອຍເນາະ ເອື້ອຍຜູ້ທິດຜູ້ທັດໄປ. ອັນນີ້ອັນອ້າຍເຂີຍ <laughs> ອັນນີ້ນະ ປ້າເຍີ ອັນນີ້ນະ ເອື້ອຍໄພ ເມຍອ້າຍກົກ.
ເມຍອ້າຍກົກໃຫຍ່.
ອັນນີ້ເປັນຫຼານເນາະ ລູກອ້າຍໄຂ່.
ດາວເຕັ້ນກໍຫັ້ນ
ດາວຕິກຕັອກເດ້ນີ້ນະ. ເນາະ ຫຼິ້ນເນາະ ເປີດເພງ ເປີດເພງໃຫ້ນີ້ຮຽບຮ້ອຍນີ້. ຮະ ວະ ໂອ້ ເບິ່ງປົງຫອຍກ່ອນຊັ້ນນະ ປົງຫອຍກ່ອນ. ກະຊິປະກອບສ່ວນເນາະ ເປັນເຊຟ ມື້ນີ້ກະບໍ່ໄດ້ປຸງອາຫານອັນອື່ນ ກະຊິເປັນເຊຟອັນປຸງແຈ່ວຊະເນາະ ແຈ່ວຈິ້ມຫອຍ.
ຢາກກິນກະກິນນຳກັນ
ແຕ່ຄືຊິບໍ່ແຊບເທົ່າແຈ່ວອູລ່ອງຊານນະ.
ບໍ່ກ່ຽວກັນເນາະ ອັນນັ້ນແຈ່ວຊີ້ນດາດ.
ຫວານ.
ໂອ້ ຫຼືເຮົາຊິອັນຄິດສູດແຈ່ວເຮົາບໍ່?
ກິນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນ້ຳຈິ້ມ ນ້ຳຈິ້ມຫອຍເຊີຣີ.
ເຮັດສົ້ມ ແຈ່ວສົ້ມ.
ໂຕ້ຍອັນ ໂຕ້ຍເຮັດອັນເດ ໂຕ້ຍອູເຮັດນ້ຳຈິ້ມຊີ້ນດາດເດ ເຮົາກໍເຮັດນ້ຳຈິ້ມມັນຫອຍເຊີຣີ ແລ້ວເຮົາກໍລ້ຽງຫອຍຂາຍ.
ເຮັດແຊບແລ້ວກໍເປັນສູດກໍໄດ້ຂາຍໃຫ້ມັນສູດອັນ
ນີ້ກູຢາກລອງເຮັດອັນນ້ຳແຈ່ວອັນໜຶ່ງອະ.
ແຈ່ວຫຍັງ?
ນ້ຳແຈ່ວທີ່ຮູ້ແຫຼະ ຂອງແບບຫວຽດ ກູໄດ້ກິນຢູ່ຫວຽດ ກິນກັບອັນປະເພດແບບໄຂ່ລູກ ແຊບແທ້ ແຊບແທ້
ເຫັນໄໝ?
ໜ້າຕາມັນອັນທຳອິດກັບເບິ່ງກະດົມເບິ່ງກະເໝັນໆຢູ່ແລ້ວ ບັດຕອນກິນ ເອົ້າ ເຂົ້າກັນຊະงั้ນ ມັນກິນໄດ້ກັບຫອມກັບຜັກກັບເຄື່ອງລະແຊບ.
ໃສ່ຫຍັງແດ່ວະ? ໝາກເຜັດ ກະທຽມ ແປ້ງນົວ ນ້ຳຕານ ເອີ ຕ້ອງມີນ້ຳຕານ.
ສຸກແລ້ວນີ້ນະ. ເອີ ກັນຢາກໄດ້ເອົາ
ນ້ຳຕານ.
ເກືອໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້.
ນະ ບໍ່ ສູດອ້າຍແມ່ນອັນ ນ້ຳປາລ້ວນໆ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳຈອດໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພື່ອມັນເຄັມຫຼາຍ.
ເອົາກຸ້ງຕົວນີ້ມາລ້າງດີ
ຕ້ອງປີ້ນໜ້ານີ້ ແນມມັນຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ມັນຢ້ານໝາກເຜັດຟົງໃສ່ຕາ. ແລ້ວ ຄົນເບິ່ງນີ້ ສູດໃໝ່ ສູດໃໝ່ ເຮັດໄປເຮັດມາ ເອົາກ້ອຍປາກັບກຸ້ງມາກ້ອຍໃສ່ນຳກັນເລີຍເນາະ ໃຫ້ມັນແລ້ວບາດດຽວເພິ່ນວ່າ.
ໃສ່ໄຂ່ອອກມາ.
ມີເພິ່ນວ່າຊິແຍກກຸ້ງອັນເຮັດແຈ່ວຕ່າງຫາກ ແຕ່ ບັດນີ້ຟ້າວກິນລະ ບັດນີ້ຟ້າວກິນລະ ຄົນໃສ່ນຳກັນຊະເພິ່ນວ່າ.
ໜ່ວຍໜຶ່ງມາ ສອງໜ່ວຍ
ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງຊິເປັນແນວໃດ ລົດຊາດ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຫາຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເນາະ ຊິໄດ້ກິນອັນເມນູນີ້ ກ້ອຍປາຊິວໃສ່ກຸ້ງ. ເອົາ <laughs> ກ້ອຍກຸ້ງກັບປາຊິວໃສ່ນຳກັນເລີຍ. ໂອ້ຍ ແຕ່ກະເປັນຕາແຊບຢູ່ເດ້. ມາ ໃສ່ມືເລີຍ ກິນແບບອັນ ເອີ ບານໆໂລດນີ້.
ບານ ບານໆ ບ້ານພໍ່ເຮົານີ້ແຫຼະ. ບານໆ ບ້ານພໍ່ເຮົານີ້. ເອົ້າ
ໂອ້ ແຊບເລີຍ ແຕ່ຮູ້ສຶກຢາກຈາງໜ້ອຍໜຶ່ງເວີຍ.
ຈາງຫວາ? ຈາງແລ້ວເອົາປາແດກ. ເອົ້າ ມີ ແລ້ວ.
ນີ້ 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 ແຊບ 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 ແຕ່ວ່າໜ້າຈະຕື່ມປາແດກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສົ້ມຢູ່ ສົ້ມຢູ່ ແຕ່ວ່າຄືຊິບໍ່ນົວແລ້ວ.
ຜົງນົວເດ້ ຜົງມະຫັດສະຈັນ.
ປາແດກໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໂອເຄເລີຍ. ເອົາ ແຊບແລ້ວ. ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ເດ້ ຄືວ່າລົງນີ້ນະ. ໂອ້ ມາຄົບສູດ.
ມັນຢາກນອນ.
ເຂົ້າຂົ້ວໃສ່ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແຕ່ເຊົ້າເນາະ ບໍ່ມີ
ພໍແລ້ວ. ໂອ້ ຫຼາຍໂພດ. ໃສ່ໂລດ ແຊບແລ້ວນະ. ຕຳຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍ. <laughs> ทางนั้นบ่แม่นกินนั่น จีกินต้มหอยท่าแล้วบ่ทางนั้นหิวข้าว <laughs> คนยังสิคั่วไข่อีก โอ้คั่วให้หลาน เอ้าบ่ได้ตี้อันนี้มันหวานก็ปลาแดกนี่นะ
ได้ถ้าเบิ่ง
พอแล้วพอแล้ว มาโอเคแล้วบัดนี้ จัดโต๊ะบัดนี้นะ พร้อมกินละ แล้วทุกเมนูละนี่ ตำบักหุ่งก็พอดีแล้ว ยังสิตำข้าวปุ้นอีกวะนี่
โหมันน่ะ ก็เอาแนวตรงออก
นี่นี่นี่มาเบิ่งทุกคน แนวแซ่บๆพุ่น ก้อยกุ้งก้อยปลาพุ่นต้มหอย นะอาหารบานๆเด้อนี่ <laughs> รับประกันความแซ่บแต่ว่า จะบ่ถ่ายอันตอนกินให้เบิ่งเนาะเพราะว่าย้านทุกคนยากนำ <laughs> ความจริงคือบ่มีคนถ่ายเนาะเจ้านี่ก็สิกินคือกัน โอเคเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อเนาะเพราะว่าสิขอจบคลิปแล้ว <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป